สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเต้าหู้ไข่นะคะ เต้าหู้ไข่แบบทำไว้ทานเองนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะก็จะมีไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราใช้หกฟองนะคะ น้ำเต้าหู้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำเต้าหู้ที่เราทำเองนะคะ แบบไม่ใส่น้ำตาล เพื่อนๆก็สามารถไปดูสูตรการทำน้ำเต้าหู้ได้จากคลิปที่เราเคยทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นแบบใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ต่อมาค่ะเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ อัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ ถ้าไข่ประมาณนี้เนาะเกือบเต็มถ้วยหกฟอง จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาน้ำเต้าหู้หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่ทำเยอะกว่านี้ก็ต้องแบบอัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันนะคะ โอเค เริ่มต้นจากนะคะ เอาไข่ใส่ลงไปใน ภาชนะที่เราจะทำการผสมนะคะ ไข่ไก่หกฟองปึ๊บ แล้วก็น้ำเต้าหู้นะคะ ระหว่างนี้เราก็จะต้มต้มน้ำร้อนด้วยนะคะ เพราะเราจะใช้วิธีการนึ่งนะคะ น้ำเต้าหู้กับไข่ก็จะปริมาณที่เท่ากันนะคะ ประมาณนี้หนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นก็ใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ แค่นี้เองค่ะง่ายมากๆเลย สำหรับคนที่อยากให้ไข่เป็นสีสวยอาจจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ปั่นแครอทใส่เข้าไปหรือว่าปั่นฟักทองใส่ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบออกสีของผักไปด้วยค่ะ เป็นเต้าหู้ผักอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ใช้ตัวกรองนะคะ กระชอนตาข่ายตาทีๆนิดนึงนะคะ ใส่ โอเค แล้วก็จะทำการกรองแบบนี้ นี่ค่ะ มันก็จะมีเศษไข่ที่จะมีเปลือกไข่ปนมา หรือว่าเศษไข่ที่เราตีไม่สนิทค่ะ แล้วก็กรอง อาจจะกรองสักสองรอบก็ได้นะคะ มันจะได้เนียนขึ้น สองสามรอบได้เลยนะ แล้วเราจะกรองสามรอบนะคะ โอเค พอแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะมีเศษอยู่นิดหน่อย แล้วก็พอ ทีนี้ก็เอาไข่ใส่ในภาชนะที่ทนความร้อนนะคะ เราใช้เป็นโหลแก้วนะคะ ใครมีพิมพ์ก็สามารถใส่พิมพ์ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆเอาเนาะ โอเค ส่วนที่เป็นฟองๆ เราก็จะใช้ช้อนตักฟองออกนะคะ ฟองที่เป็นฟองๆตอนที่เกิดจากการที่เรากรองเมื่อกี้ค่ะ มันจะได้ไม่เป็นฟองอากาศนะคะ เราก็ช้อนออกก่อน ทีนี้ก็ค่อยๆหยอดลงไป นี่ความหนาความบางก็ตามชอบได้เลยนะคะ โอเค ใส่สองพิมพ์นี้นะคะ ปึ๊บ จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราจะเอาไข่ที่เราทำไว้นี่ค่ะ เต้าหู้ไข่ของเรามานึ่งนะคะ นี่ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นเตาแก๊สนะคะ ก็อาจจะเบาไฟลงนิดนึงนะคะ วันนี้เราใช้เตาถ่านนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ก็คือนึ่งจนสุกเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่ อาจจะถ้ามีฝาที่มีรูระบายก็ดีนะคะ มันจะทำให้ไข่เราไม่เป็นฟองนะคะ อันนี้เราจะเปิดฝาไว้แง้มๆนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันแบบทึบมาก โอเค เดี๋ยวกลับมาดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เต้าหู้ไข่ของเรานะคะ แต่ว่าแนะนำนิดนึงนะคะ ก็คือรอให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ ค่อยออก ค่อยเอาออกจากพิมพ์นะคะ ไม่งั้นมันก็จะเละแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พอจะความลืมไปว่ามันร้อนอยู่นะคะ มันเป็นโหลแก้วก็เลยคว่ำลงไป มันก็เลยไม่หลุด แต่ว่าในเรื่องของความเนียนนี่ค่ะ นุ่มเนียนเนี่ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ สวย สูตรนี้โอเคเลยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ สดใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเต้าหู้ใกล้ๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเนียนค่ะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ เด้งดึงๆเลยค่ะ นี่เห็นนะคะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ อุ่นๆอยู่นะคะ ทานเลยก็ได้นะคะ ก็อร่อยดีค่ะ รสชาติคล้ายๆไข่ตุ๋นนะคะ แต่ว่าเป็นไข่ที่แบบเต้าหู้ไข่ก็คือไข่ที่มีประโยชน์เนาะ มีทั้งถั่วเหลืองแล้วก็ไข่ค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ทานร้อนๆนะคะ อาจจะเหยาะซอสไปสักหน่อยนึงเนี่ยค่ะ ก็อร่อยเหาะแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ แต่แนะนำให้อ่าทิ้งพิมพ์ให้มันเย็นก่อนนะคะ ค่อยเอาออกจากพิมพ์นะคะ หรือว่าใครที่มีพิมพ์ พิมพ์เป็น เป็นถุง เป็นถุงยาวๆเหมือนถุงหลอดอะค่ะ ก็สามารถเอาไปต้มหรือว่าไปนึ่งแบบทั้งถุงได้เลยนะคะ แล้วก็หั่นมันก็จะไม่ มันก็จะแกะง่ายเนาะออกจากพิมพ์ แต่ของเราเอาไปใส่โหลแก้ อ่า ถาดแก้วนะคะ ซึ่งมันยังร้อนอยู่นะคะ ก็ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ ค่อยแกะออกจากพิมพ์เนาะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย อันนี้อาจจะเละไปหน่อยค่ะ แต่ว่ารสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นุ่มแล้วก็อร่อย ชิมก่อน อืม คือมันดีอ่ะ มันดีกว่าเต้าหู้ไข่ที่เราซื้อกินทั่วๆไปค่ะ ปกติเต้าหู้ไข่ที่เราซื้อกิน รสชาติไม่ได้ ไม่ได้แบบนี้ อันนี้อร่อยกว่ามากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันจะสดใหม่เนาะ มันหอมทั้งเต้าหู้แล้วก็ไข่ เต้าหู้เราทำเองนะคะ คือมันก็ยังสดใหม่อยู่เนาะ เราเพิ่งทำเมื่อวานนี้ แล้วก็ อ่า ไข่แล้วก็เลือกมาใบสดๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่แบบ ห้าสิบห้าสิบ ไข่ครึ่งนึง เต้าหู้ครึ่งนึง แล้วเหยาะเกลือนิดหน่อย แล้วก็นึ่ง แล้วก็ทานร้อนๆเนี่ยค่ะ มันอร่อยมากเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเวอร์นะคะ จริงๆอ่ะเหยาะ ถ้าจริงๆเนาะ เหยาะพริกไทยไปหน่อยนึง พริกไทยป่น ซอสนิดนึงก็กินได้เลยอ่ะ ไม่ต้องกินแกงจืดเลย รับรองอร่อย โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ลองทำดูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ